Stay Studio สตูดิโอถ่ายรูปเทรนด์ใหม่ฮิตฮอตจากเกาหลี เปิดเป็นที่แรกของกรุงเทพ ธุรกิจใหม่ของแพทริคคุณ นักมายากลสัญชาติไทยที่โด่งดังจากการแข่งขันรายการ America's Got Talent สองพันยี่สิบเอ็ด
สวัสดีค่ะโบตั๋นเช็คอินวันนี้พามาอยู่ที่ Stay Studio ย่านทองหล่อนะคะ ที่นี่เป็นสตูดิโอถ่ายภาพแบบเซลฟี่สไตล์เกาหลีที่แรกของกรุงเทพเพิ่งเปิดมาได้ หนึ่ง ปีค่ะ เจ้าของเป็นนักมายากลระดับโลกที่โด่งดังมาจากรายการ America's Got Talent นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมคุณแพทริคคุณถึงเปิดธุรกิจแนวนี้ค่ะ
แพทริคคุณเป็นนักมายากลสัญชาติไทยที่ปีนี้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก จากการไปร่วมแข่งขันรายการระดับโลกอย่าง America's Got Talent สองพันยี่สิบเอ็ด และยังเป็นนักมายากลที่ยังเคยเป็นเบื้องหลัง ร่วมออกแบบมายากลให้กับเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์มาแล้วด้วย แต่อีกหนึ่งบทบาทล่าสุดคุณแพทริกจับมือกับภรรยาซึ่งเป็นคนเกาหลี เปิดสตูดิโอถ่ายภาพเซลฟี่รูปแบบใหม่ ซึ่งเป็นเทรนด์ถ่ายภาพที่กำลังฮิตในเกาหลีค่ะ สตูดิโอนี้คล้ายกับสตูดิโอที่เราถ่ายรูปติดบัตรแบบเป็นทางการ แต่จะต่างกันตรงที่ไม่มีช่างภาพให้ เราต้องกดรีโมทถ่ายเองค่ะ คอนเซปต์นี้ทำให้เราได้สนุกกับการถ่ายรูปได้เต็มที่ แบบไม่ต้องเขินอายกับช่างภาพที่เราไม่คุ้นเคย พอกดถ่ายปุ๊บ เช็ครูปที่หน้าจอได้ทันที คุณภาพความคมชัดได้รูปเหมือนมีช่างภาพมืออาชีพมาถ่ายให้เลยล่ะค่ะ คุณแพทริกเล่าว่า เปิดมาปีแรกลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนญี่ปุ่น ส่วนคนไทยแรก ๆ อาจจะไม่คุ้นเคย แต่พอได้ลองก็ติดใจ เหมือนเป็นกิจกรรมส่วนตัวระหว่างเพื่อน คู่รัก ครอบครัว และสัตว์เลี้ยงค่ะ
คอนเซปต์การถ่ายเซลฟี่ก็จะเป็นการเหมือน
ค่ะ
self portrait นะครับ มันก็ได้ประสบการณ์อีกแบบหนึ่งที่ที่มันจะไม่เหมือนกับการที่เราแบบมีตากล้องมาถ่าย
ค่ะ อ่าเออใช่ใช่
บางทีเราก็เขินกล้องหรือว่าแบบมากับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
เราก็จะแบบไม่ค่อยกล้าแบบ
อ่า เออ
กอดกันหรือจูงมืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเขิน แต่ว่าการถ่ายเซลฟี่เขาก็จะสามารถ
เราอยู่กับกล้องโดยที่ไม่มีใคร
ทำให้ตามเรา ใช่ครับ แล้วเราก็สามารถคุมช็อตได้ด้วยตัวเองคือมีรีโมทกดที่เกาหลีเนี่ยมันคอนเซปต์เซลฟี่เนี่ยมันเป็นการที่เราแบบเขาก็จะเน้นแบบโชว์รีโมทด้วยเหมือนแบบมันเป็นประสบการณ์ว่าเฮ้ยฉันมาถ่ายเซลฟี่นะอะไรเงี้ยเหมือนแบบในรูปเนี้ยมันถ่ายมาด้วยตัวฉันเอง
ค่ะ เราเอง
คนไทยก็อาจจะงงๆนิดนึงว่าเฮ้ยเฮ้ยอ่ะไม่มีช่างกล้องเหรอทำไมฉันต้องมากดรีโมทมันพอคนที่เขามาถ่ายแล้วเนี่ยเขาเขาก็จะเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันเป็นคอนเซปต์
อืม
ในการแบบ self portrait อีกอีกแบบหนึ่งที่มันแบบมันก็สนุกพอคนถ่ายแล้วสนุกเขาก็จะกลับมา
ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะมาเซลฟี่รูปสวยๆ แบบโบตั๋นนะคะ เรียกว่าที่นี่เหมาะมากค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเหมาะสมกับในยุคที่รักษาระยะห่างแบบนี้นะคะ สามารถมาได้ที่ Stay Studio เปิดตั้งแต่วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ สิบ โมงถึง ห้า โมงเย็นค่ะ รู้ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้กับโบตั๋นเช็คอิน สวัสดีค่ะ